ชื่นชม หนุ่มมุสลิม เก็บเงินได้เกือบแสน แจ้งตำรวจส่งคืนให้เจ้าของ เมื่อวันที่ สอง เมษายน นายอับดุลรอซะ อาชีพลูกจ้างทำชั้นสินค้า ได้เดินทางเข้าพบตำรวจที่สถานีตำรวจภูธรลำผักชี พร้อมเงิน เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท เพื่อแจ้งตำรวจให้ติดตามหาเจ้าของเงิน โดยให้การว่าไปกดเงินที่ตู้บริการฝากถอนเงินด่วน ธนาคารแห่งหนึ่งในปั๊มน้ำมัน ในเขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร ซึ่งพบว่ามีเงินสดค้างอยู่ภายในช่องรับฝากเงิน ตนจึงนำเงินจำนวนดังกล่าวมามอบให้กับพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจลำผักชี เพื่อสืบสวนและติดตามหาเจ้าของเงิน ต่อมาตำรวจสืบสวนจนทราบตัวเจ้าของเงิน เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท จึงติดต่อให้เจ้าของเงินมารับเงินคืน โดยเจ้าของเงินกล่าวว่าตนนำเงินที่ได้จากการขายสินค้าไปฝากธนาคารผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ด้วยความรีบ ไม่ทันได้ดูว่ามีเงินค้างในช่องรับเงิน พร้อมกันนี้ได้ขอบคุณนายอับดุลรอซะที่นำเงินมาคืนให้ ขณะที่ตำรวจสถานีตำรวจลำผักชี ได้ทำใบประกาศนียบัตรเพื่อยกย่องความดีของนายอับดุลรอซะ เพื่อยกเป็นบุคคลต้นแบบทำความดีต่อไป ที่มาข่าวสด อัลฮัมดุลิลละห์ ขออัลลอฮ์ตอบแทนบังอับดุลรอซะ ในความซื่อสัตย์ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นมุสลิมตัวอย่างที่น่าชื่นชม